สวัสดีค่ะพี่น้องคะกับสวัสดีแฟนคลับแฟนช่อง ทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ ช่องเอสเจตังคนภูไทย channel ป้าดหัวมันคือหัวใหญ่แท้นี่ ป้าด ถึกเลขบ่ น้องเติ้ลบอกแปดสามวะ โอ้ยน้องเติ้ลบอกแปดสามเนาะ แม่นอยู่บ่เติ้ล โอ้ คนหยังคือมาคักแท้เฮากะว่าแต่มันบ่ออกเนาะ เอามันคืองามแถมมีแต่หัวใหญ่ๆแม่น เอาอันนี้มันลัดลงไปหน้าเจ้าได้บ่นี่ จะไปทางนี้บ่ ฮะ โอ้ติ น้องต้นสวัสดีครับ โอ้ยแฟนคลับบอกให้ซื้อขนมมาให้แม่ โอ้บอกอีกเนี่ยเด้อเพิ่นว่า สวัสดีค่ะค่ะแม่วันท่านะคะท่านผู้ชมแม่หน่อยนะคะ หรือว่าเอิญแม่หน่อยก็ได้
มาลูกมา
เพิ่นว่าเจตังไปหาหลานเพิ่นได้คือมาแม่นแท้ว่าจัง
อันมันก็เบาหลายตัวเนาะจ้าเอาสวัสดีครับสวัสดีครั
โน่ สวัสดีคร บั
บ โอ้น้องเต้นได้ขนมหลายอยู่
โอ้ยน้องเติ้นคือคักแท้
เพิ่นมาตัดหัวมันนะแม่
บักลาบอกอีหยังก่อวังหัน
แปดสาม
แปดสามอีหลีเนาะ
มึงเฮาบ่ฟังเนาะ
คอยเรา คอยเราไม่ได้สนใจเลย
ข่อยก็ว่าอยู่โอ้ยมันตัวเก่าจักสิไปเสือมันข่อยว่า
เจ้าว่า
มันสิออกอยู่บ่ข่อยว่า
เจ้าก็ว่าคือข่อยเนาะข่อยไม่ได้เอาได้เขาเอาข่อยเอาสองแปดแปดสองอันไหม
เนาะ ข่อยก็เอาสิบสี่หลายแท้เด้
สิบสี่เขาก็เอาสี่หนึ่งสี่หนึ่งเขาก็เล่น
โอ้ยข่อยซื้อ ข่อยซื้อหลายคือหยัง
ก็เสียงโศกน้ำอยู่
ไข่เด้ไอ้
บ่ลูก
เพิ่นไข่มาตัดมันน้ำยาเด้
โอ้คืองามแถมันเจ้า
ข่อยเอาอันปุ๋ยใส่
ฟังพุ่นของเฮาบ่
แม่นจ้ะ
ป้าดจักไรนี่
แปดไร่สามงาน
ป้าดแปดไรสามงานบ่ได้หน่อยแด่น
แต่ว่าการ
ค่ะ
มองหันเราบ่ได้ใส่หมดดอกคันมันใช้หมดก็
คนงานกัน
ใส่หมดกับแปดไร่สามงาน
ป้าดแปดไรสามงาน
เสียผู้เดียวเลย
อันอันผู้เดียวของเจ้าผู้เดียวเลยเห็นบ่นี่
เสียกับนี่แหละผู้กับผัวนี่แหละแต่ว่ามันหนักได้เสียผู้เดียวเขามันหลายเวียก
สองคนกับผัวนี่ล่ะ โอ
แม่พ่อก็ไม่เป็นหรอ้ก
ยได้หลายประโทษเลย
คนนั้นเลยเขาก็ไปยืนเนี่ย
น้องเติ้ลครับ
ทางขับรถไปเบิ่ง
บักลา
ทางนี้
งวดนี้มีเลขให้แฟนคลับอยู่บ่ลูก
แม่
ตัวใดงวดสิบมานี่บอกคนกันนะลูก
มี ถามเนี่ยยายถามเนี่ย
งวดงวดบักละบักละเพิ่นเพิ่นเพิ่นอยากถือเลขน้ำลูกงวดสิมานี่
บักลา บักลาอยากหยังอยู่บ่
อยาก
คันถือเลขเพิ่นสิซื้อให้
อยากหยัง
อยาก
เดี๋ยวเดี๋ยวขนมมักอยู่บ่ซื้อมาให้บ่ฮู้
ลูกอยากหยัง
มักอยู่บ่ลูก
ลูกอยากอะไร
อยากหยังอ่ะ
อยากหยังอันนั้น
อยากชูสิ
อยากซูชิ
โอ้อยากซูชิ เอารสหยังแน่ซูชินั่น
เอารถเอารถบาร์บีคิว
เว้าดังๆบ่ได้ยิน
เอารถบาร์บีคิว
โอ้
บาร์บีคิวครับท่านจ้ะ
บักลาอยากบาร์บีคิวบ่ลูก
อืม
ครับท่านจ้ะเพิ่นมักเรียกั
คร บพี่น้อง
อันสิบอกเลขเพิ่นตัวใดนองวดสิมาแม่ลูก
ถามเนี่ยหน่อย
ตัวใดนอบักหลาสิบอกเพิ่น
แปดสามคือเก่าเลย
โอ้
เอาก็สิออกดูแต่แปดสามนั่น มันก็บ่ออกดูปานนั้นแล้ว
หนูฝันอันเดียวยัง
เอาก็สิฝันแต่อันเดียวล่ะลูก
บ่ลูก
เว้าไม่ก็นะมันก็สิมีแต่ตัวเก่าสิ
บักบักลาฝันอันฝันอันเดียวบ่
อืม
โอ
อืมจะได้กะครับ
ไม่
้
แน่แม่
ได้ฝันหลาย
ค่ะพี่น้อง ฮะ
ไม่ได้ฝันหลาย
บ่ได้ฝันหลายฝันว่าจังใดล่ะบัดนี้
ไม่ได้น้อยหนึ่ง
ฮะ
ฝันได้น้อยหนึ่ง
ฝันน้อยๆนึง เขียนเขียนให้เบิ่งได้อยู่บ่แปดสาม เดี๋ยวสิเอาอันปากกาเขียนให้เบิ่งนี่
เขียนเป็นบ่เนาะเขียนหนังสือ
อืมโว้อยากเขียน
เขียนเป็นเลขไหม
โอ้ลูกว่าอยากเขียน เขียนบ่เป็น
อืม
ฮะ
อ่ะบอกละบอกไปตัวไม่มันสิแม่นบ่
เขียนให้แน่อะ
อืม
อืมนี่ได้เขียนบ่เป็นเขียนบ่ทันเป็นดอกเพิ่นพาแต่ไปโรงเรียน
โอ้
เพิ่นนั่นเป็นบ่สบายดูแต่กี้
ตัวอื่นมีอยู่บ่ลูก
เกี่ยวกับเขาโรงพยาบาล
อืม
เธอบอกลาอยากซูชิแม่จะเอาซูชิมาให้
ก็บอกไม่เนาะ
ตัวใดละตัวใหม่
ครับท่านจ้ะ ก็บอกไม่ท่านจ้ะ
ห้าเจ็ดศูนย์
ห้าเจ็ดศูนย์ <laughs> ตัวใหม่ด้วยนี่
ลองเบิ่งเด้ออย่าถามดู
พี่น้องได้แล้วจะถามดูพ่อแล้วอะ โอ้นะ
อย่าถามดู
ห้าเจ็ดศูนย์เด้อพี่น้องเด้อถามเธอเดี๋ยวจะถามหลายเธอเอาไปกินรถลูกเอาไปกินรถ
ถามดู อ่ะถือเอาลูกถือเอา
โอ้ฮานาสิเอาอย่างก็ซูชิบ่
ครับเนี่ยแม่เป็นอะไร
สาหร่ายบ่ฮะ
ครับ
ครับ
ซูชิรถยังก่อนนอ
โอ้ซูชิรสสาหร่ายเดี๋ยวสิซื้อมาให้เด้อค่ะน้องเติ้นอัน
รถ
บอกเลขถือโอ้สิได้หลายอยู่ดอก เอฟ ซี เพิ่นสิเอาให้หลายอยู่ เนาะอันนี้เขาเจ้า
ข่อยละว่าโอ้ยสงสัยเจตังสิซื้อหลายอยู่ดอกข่อยโอ้ยเนี่ยข่อยก็
<laughs> บ่เป็นหยังดอกก็ธรรมดาแล้วเนาะก็
โอ้ยอยากอายหมู่เลขบ่ออกข่อยว่า
บ่เป็นหยังเขาเจ้าบ่ได้
ซื้อเขาก็ซื้อหมดหลายบาทอยู่เด้
เขาเจ้าก็บ่ได้ว่าหยัง
ข่อยก็ได้ว่าโอ้ยบ่ถือ
เอฟซี ก็ว่าบ่เป็นหยังเนาะเจ๊ตังตามเพิ่นอีกแน่เด้อว่าซั่น กะถือว่าถือก็เข้าใจกันว่าซั่น
ฝันแม่นกะ คันคันคันบ่ฝันจังซี่คันบ่บอกเขาก็ซื้อเลขตัวเก่าอยู่ดอกเขาสิซื้อสิบสี่อยู่
อ่า เนาะ
ข่อยมักอยู่สิบสี่นั่นนะ
กะ บ่เป็นหยังกะเฮากะธรรมดาล่ะการเสี่ยงโชคเฮาก็บ่รู้ว่ามันสิออกตัวใดเนาะ
อืม มันสิออกตัวได้คันเฮาใส่ใจมันเนาะ
เออ เนาะ
ข่อยละว่าโอ้ยมันเลขตัวเก่า
แต่ว่าน้องเติ้นนี่เฮาบ่ได้ใส่ใจเลย
บ่ได้ใส่ใจ
ค่ะ
ข่อยก็เห็นเราบอกอยู่คนก็บอกหลายตัวแล้วเนาะโอ้ยมันสิแม่นบ่ข่อยว่า ไปบอกบ้านน้องแสงมันก็บอกอยู่เด้บอกอันแม่ใหญ่น่ะอันบักลาเลขออกตัวได้แปดแปดสามกับสี่สอง
บอกตัวใด เพิ่นบอกเขาบอก
เพิ่นก็บ่เชื่อเพิ่นว่าเลขตัวเก่ามันก็สิออกว่าซะแม่อันอ้ายนั่นนี่ได้พูดนั่นโอ้ยเพิ่นละเสียดาย
บอก บอก
เพิ่นบ่เชื่อมัน
บอกเขาแม่นบอก
บอกบอกแม่เล่านั่น
โอ
สอง้สี่สองกับแปดสามเพิ่นว่า
อืมเพิ่นบอก
เพิ่นหักบ่ซื้อเพิ่นว่าเลขออกตัว
เพิ่น
มี
เก่า
เอ้า
บ้องหันเด้
ปกติมันสิฮู้จักติว่าสี่สองกับแปดสามน้องนะ
โอ้ยจักมันบ่ฮู้จักดอกแต่ว่าคัน
บ่ฮู้จักเด้เนาะ
แต่กี้เราเคยเว้าเราสิเว้าเป็นตูเด้
บ่
บอกบอกตรงๆเลยได้บ่อยากกลับเลขแล้วนั่น
อ๋อ ค่ะ
แต่โดนแล้วเขาก็บ่เห็นมันเว้าเนาะ
เนาะ
มันบ่ค่อยเว้าเด้คันเว้าเรื่องเลขมันก็เว้าเว้าแล้วมันก็เศร้าเด้ แต่ใส่เขาแลนอยู่ไหม้
โอ
แต่ว่ามันหักขี่มอไซค์ไปบ่ได้ว่างั้นน้ำมันหลายผัวข่อยกล
เป็นห้องบ่
กลอันนั้นแม่กลคู่หนองเป็นถนนแล้วมันบ่ทันมีเงินซื้อท่อใส่มันเป็นท่อใหญ่
โอ้เขาต้องเอาท่อใส่
ก็เลยกลไว้หน่อยๆพอให้น้ำมัน
ให้มันไหลไป
ออกจากอันนั้นแม่น้องยานปลาออก
โอ้จ้าจ้าจ้า
ปลูกว่างเดือนหานี่
ค่ะ
โคกน้องหน้าเอื่อยเพิ่นมาเฮ็ด เฮ็ดหน้านำกันแล้วก็ซุ่มเอื้อย
เอาพี่น้องจังไดกะอย่าว่ากันเนาะของแม่วันท่ากับท่านในเขาดอกเขาแต่งวดแรกแต่ว่างวดนี้ก็รุดพี่น้องว่าให้ตามอยู่แต่ว่าคันคุณแม่ฝันก็สิได้มาตามให้เพิ่นอยู่
จ้า คันบ่ฝันกะ
เว้าสู่กันฟัง
เนาะคันบ่ฝันกะเลขตัวเก่าโอ้ยข่อยอยากอายเพิ่นเด้ข่อยว่า
เนาะ
<laughs> เลขบ่ออก
<laughs> เอาเอฟ ซี บ่ได้ว่าหยังเด้เพิ่นก็ว่าอยู่
เลขบ่ออกถือข่อยว่าคันแม่นถือตัวนี้แฮงอยากทำบุญข่อยว่า
เนาะ
ผู้ใดข่อยก็ไปบอกหมดข่อยว่า
เนาะ ก็ธรรมดาแล้วเฮาบริสุทธิ์ใจเนาะเฮาสิไปฮู้เนาะเฮาก็อยากให้เขาถูกแท้
จ้าเฮ็ดจังได๋ล่ะเนาะ หาฝันอีกก็จังเอาไหมเนาะ
เฮาก็อยากให้เขาถูกแท้
คันฝันอีสิบอกเจ๊ตังดอก
โอ้ยค่ะค่ะ
สิโทรบอกดอกบ่ต้องมาก็ได้ดอก <laughs> สิโทรบอกดอก
โอ้ยเกรงใจ บ่ต้องเกรงใจไก่มาดูอยู่ก็เลยแม่มาเล่นเดี๋ยวซื้อขนมมาให้ร้านนี่ล่ะเนาะลูกเนาะ
สิโทรบอกดอกซั่นดอก
เนาะเติ้นเนาะ
ครับท่านเจ้าค่ะ
โอ้น้องเติ้นนะคะอยากกิน
เพิ่นมักเล่เพิ่นมักแกงสี่ตัวกับขนมอีหยังอันที่
โอ้
เขาขายมันมีเขานะแม่
บ่ โอ้ซูชิอันละอันนั้นละซูชินะเพิ่นเอิ้นน่ะ
เป็นปั้นเป็นปั้นนั่นละนั่นเราก็บ่จักดอก เพิ่นมักกินจังซั่น
บ่ลูก อืม
อันสาหร่ายนั่นเป็นแผ่นเพิ่นก็ให้แม่มาห่อกินกับข้าว
โอตี
มักจังซั่น
บ่เติ้น
นี่จังซี่ล่ะแต่มันเป็นแผ่นน้อยๆ
โอ้ โอ้เอาค่ะพี่น้องค่ะ
สาหร่ายแบบ
เอาล่ะกินน้ำไป
สำหรับคลิปนี้นะคะขอบคุณหลายๆเด้อค่ะท่านผู้ชมนะคะอันนั้นก็ร้านบ่
ร้านจ้ะ
อันนั้นก็ร้านคือกัน
ร้านลูกน้องสาว
โอ้
อันนี้ก็ลูกลูกชาย
อุบายว่าสำบายอันนี้สวนมันก็อยู่ติดเฮือน
อยู่ติดงานก็ยากคือหยัง
ยากมองใด
ยากน้ำหลานโอ้เฮ็ดตัวเนี้ยบ่ได้อยู่ได้เศร้า
บ่ โอ
หักคือนั่น้มีแท้คือจังทุกข์แท้ข่อยว่า
ย ฮะ โอ้ยเจ้าบ่อึดหยังเบิ่งเนี่ยพี่น้องเป็นตะอยู่
โอ้ ย ที่นำกันนั่นล่ะแต่ว่าเขายากเขาบ่ได้เฮ็ดข่อยก็เลยเฮ็ดผู้เดียว มันเป็นที่ข่อยหมดดอกที่ที่นำกันนั่นล่ะพี่น้อง
พี่น้องกันนี่แหละเนาะแต่ว่าดีเด้เพราะว่ามันติดเฮือนเจ้าแหมมันเฮ็ดตอนใดก็ได้เฮ็ดยามมื้อแลงมันก็เย็นดีนะ
แต่ว่าเขาบ่ได้เฮ็ดข่อยเลยเฮ็ด จ้า อันบัดนี้ผู้เขาเจ้าสิเฮ็ดนำเขาก็บ่มีเวลาเขาเจ้าไปเฮ็ดเวียกอยู่ไกลมีแต่ข่อยอยู่เรือน
อืม ค่ะ
ก็เลยเฮ็ดพอได้ซื้อกินนี่ล่ะ
โอ้ยอยากคึดคึดอันอยากอันนั่นแหมคึดหัวเจ้าของแหม แปดสามน้องต้นว่าถามยามใดก็ว่าแปดสาม
โอ้
หันหน้านี้แล้วบ่เอา
ยข่อยก็เว้าอยู่เมื่อคืนโอ้หลังจากเลขออกข่อยว่าโอ้ยเกตังแล้วก็ จังว่าสิถือหลายอยู่เราสิเสือบอกเติ้นข่อยว่าข่อยนำบ่เสือข่อยยังเว้าอยู่โอ้ยอย่าอันเสือมันหลายมันมันหลายข่อยว่ามันบ่แม่นดอก
เขาบ่ได้เอาเลยเขาเอาแต่แปดสอง
วันนี้เขาเขาเจ้าก็ซื้อแต่แปดสามก็เลขตัวเก่าเขาคิดว่าสิซื้อโอ้บ่ซื้อดอกข่อยว่า
แต่ว่ามีคนซื้อนำบ่
บ่ มันก็บ่ได้บอกมันก็เว้าแค่ว่าเขาเบิ่งคลิปมันเขาก็ว่าร้านบอกเลขคือบอกโอ้ยมันเว้าหลายแล้วอยู่ใน
เขาเบิ่งคลิปบ่
ทงหน้าอยู่ในทงหน้าเขาก็เว้าอีกตัวหนึงเนาะเขาก็บ่อยากเชื่อมัน
อืม แต่ว่ามาโค้งสุดท้ายเขามาเว้าแปดสามตัวเดียวได้อบาด
มันเว้าแปดเสียมตัวเดียวบัดนี้มันไปน้องแซมก็บอกเขาเจ้าสี่สองก็แปดสาม
บ่ บ่
ยายแหลมบอกยายแหล้
โอ แม่นอยู่อันเฮาเพิ่นอาจจะเว้ามาหลายโตแต่ว่าเฮาก็ต้องฟังไว้เนาะ
เราบัดบ่ซื้อ จ้า จ้าเขาก็ได้เว้าหลายตัว
ห้านาก็จะได้ฟังไว้แล้วต้นเอ้ย
แต่ว่าจื้อไว้ซะก่อนเลขเราตัวนี้
ฮะ
คันเราบ่บ่บ่อันนั้นบ่คันเราบ่เว้า
ห้าศูนย์เจ็ดได้บังหัน
เจ้ายิ่งได้ยินจังซั่นบ่
ห้าศูนย์เจ็ด
ข้อยบ่ได้ยินว่าอันห้าเจ็ดศูนย์
จะว่าหาเจ็ดศูนย์บ่
หูข่อยบ่ดีบ่เจ้ากับข่อยเจ้าแม่
ตัวเดียวกันนั่นละตัวเดียวกันนั่นละ
อืม
เนาะ
จ้า
เอาอันแม่หน่อยขอบคุณหลายๆนะคะเดี๋ยวจังใดก็สิขอตัวเมื่อก่อนนะคะขอบคุณมากนะคะ
จ้าจ้าจ้าครับต้น
จังใดฝันดีจังสิมาเล่นน้ำไม้
จ้า
เขาว่าเขาก็บ่เป็นหยังดอก ถือว่าเราสู้กันฟังเนาะ
จ้าจ้าบ่เป็นหยัง
จากแล้วเธอพี่น้องเพิ่นได้ยินในคลิปเพิ่นก็สิโชคดีเพิ่นเธอเพิ่นอยากตาม
ข่อยแฮงว่าโอ้ย บ่อยากเว้าดอกอยากอายเพิ่นเด้สันดอกเลขบ่ออกสันดอกบ่ต้องให้เพิ่นมาเด้อสันดอกข่อยว่า
โอ้ยอย่าไปคิดหยังหลาย จะไปคิดหยังหลายเนาะเติ้นเนาะ
เพิ่นก็สิบ่แม่นหมดเงินนำหลายบาทอยู่บ่ข่อยว่า
เอฟ ซี ก็บ่ได้ว่าหยังว่าอ่ะงวดหน้าเอาใหม่ว่าซั่น
จ้าจ้างวดหน้าจักเอาไหม
ให้กำลังใจทุกคนน่ะล่ะ
ให้กำลังใจแฟน
น้องเติ้ลสวัสดีครับสวัสดีคร
ครับจ้าสวัสดีค่ะ
ั บ ไปก็ได้อลูกเด้อสุกๆมันหมานเนาะพี่น้องเนาะ
จังซื้อใหม่ ครับเพิ่นว่า ไปซื้อเลขน้องเตือนใหม่
ให้ตองวดเลยเนาะเติ้นเนาะ อันนี้เลขฟันหรือเลขหยังก็ถามมาเด้อ
มันยัง เลขยังบักลาบอกว่าฮะ
อืมไม่ค่ะ
บ่ลูกบอกเลขว่างยาหันเลขความฝันอยู่บอกให้เลขคืออยากเว้า
บ่ฝัน
เรียกว่าฝัน
ฝันว่าจังได
คือจะฝันแต่เนาะจะมาคือยาแต่เนาะ
ถามเบิ่งก็ดูแม่หน่อยฝันว่าจังได
ฝันว่าจังไดจังไดบอกจังสันเลขบักลาฝันฝันจังได
ฝันว่าจังได
ลูกฝันแบบนั้นตัวผี
ฮะ
มาชิม
ผีมาซิม
มาซิม
เออ
โอ้โอ้ยมาซิมใส่ใส่ซิมใส่ใส่ซิมใส่นี่บ่
ไม่หือ
โอ้ซิมใส่หูเลย
บ่ต้องเว้าดุคันเว้ามันสิเว้าไปหลายโต
ขันเว้าหลายตัว
มันสิหลายโต
ย่านหลายตัว
คันมันสิบอกจังสิบอกอีกทีหนึงดอก
ตัวใดเกาะอีกเทื่อนึงก็ดูตัวใดเกาะ
สิจือบ่
สามแปด
นี่เอามาเก่าๆคันถามไปถามมา
เอาพี่น้องคะจะถามดูแล้วพี่น้อง
เที่ยวหน้าจักมาไหมจ้า
จ้าจ้าน้องเติ้ลเมื่อก็ได้ลูกเด้อแม่หน่อยขอบคุณหลายๆค่ะ
จ้าจ้าจ้า
ค่ะพี่น้องค่ะ
คอยว่าโอ้ยเกตังมาแล้วเขาเราถือเลขหลายบ่
จ้าว่าเป็นหยังดอกมาเล่นน้ำหลาน
อันคิดว่าโอ้ยบ่ต้องมาแล้วบ่ถือจะอายคนเขาว่า
ฮะ เป็นหยังดอกข้าวต้มขนมมาฝากหลาน
เอาให้ไอ้เทียนกินน้ำลูก
เธอเอฟเธอ เอฟ ซี เพิ่นนั่นมักน้ำเพิ่นก็เอาคือเก่าละเลข
จ้า แต่ว่างวดหน้าข่อยนำอยู่ได้ข่อยคิดคือข่อย
นะคะเนาะ จ้า
มันบ่ฟันก็สินำอยู่
ค่ะ
คันเลขเขามันสิออกนำคนข่อยว่า
จ้า สะอ่อนมั่นงามเนาะ งามอีหลี
อันโยนเจ้าไปไทยเลขเขาเจ้ามีบ่
ฮะ
เขาเจ้าเขาบ่
จะเว้าหลายสักอันงวดนี่นั่นสำนักใดก็สลบเบิด
บ่
มันเลขมันออกหนึ่งมันออกตัวเก้าแล้วก็สองมันออกสองสามมันบ่ค่อยมีคนถือก
ออกจังซั่นข่อยว่า
หลายสำนักกันสลบเบิด
อันข่อยว่าข่อยซื้อสามโตกับไก่เคียงอยู่เด้ ข่อยซื้อหนึ่งสี่หนึ่งเนาะมันออกสามสามสองเนาะมันก็รุดอันละแต้มเนาะ
เนาะ แมน
รุดลงหว่าตัวละมัน
ค่ะ
ข่อยละว่าโอ้ย
ค่ะ
ซื้อบ้านเลขที่กับสามสาม
ฮะ
ของเจ้าของน่ะนะ
โอ้จ้า
บ่ได้ตีใส่ละสองเนาะ วันหน้าจะเอาไหม
จ้าจ้า ค่ะพี่น้องค่ะสำหรับคลิปนี้เนาะพี่น้องเนาะขอบคุณหลายๆขอบคุณน้องเติ้ลเนาะค่ะเนาะขอบคุณแม่หน่อยแม่วันท่าเนาะพี่น้องเนาะ แอดกับมาเล่นน้ำเพราะว่า อ่าตัวเลขของน้องเติ้ล เข้าไหมพี่น้อง เข้าแปดสามนะคะเลขรางแปดสาม มีไผโชคดีแน่ บางคนก็สลบเบิด สลบเบิร์ดเจ๊ตังก็สลบคือกันค่ะท่านผู้ชม เพราะว่าเจ๊ตังหูอยู่ว่าเพิ่นบอกแต่เจ๊ตังบ่ได้เอาค่ะท่านผู้ชม บ่ได้เอาเลยนะคะ เพราะว่า โอ้ยเลขเก่าอ่ะสันก็เลยบ่ได้เอาเนาะพี่น้องเนาะก็ได้บ่ได้เสี่ยง โชคลาภบ่ได้หยิบจับลอตเตอรี่ไว้พร้อม หยิบจับอยู่สี่หนึ่งหนึ่งสี่นะคะท่านผู้ชม เอาบ่เป็นหยังงวดหน้าเอาไหมค่ะท่านผู้ชมผู้ใดเข้ามานะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ ใครยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามให้ด้วยนะคะสุขๆมันๆสุขุสุขคนค่ะ สวัสดีค่ะ